กลับเข้าสู่รายการหาเรื่องคุยครับ เรากำลังคุยกับธุรกิจ Organizer นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยก็ว่าจะได้นะครับ ที่เขากำลังจะ go inter อีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เคย go inter ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เจ็บตัวกลับมาคราวนี้นะครับ ซี เอ็ม โอ บอกว่าจะไปรุกต่างประเทศ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวครับ เขาวางไว้ สาม ประเทศเลยนะฮะ พม่า กัมพูชา แล้วก็เวียดนาม ใช่ไหมครับอ่ะมาคุยกันเกิดอะไรขึ้นมาทำไมคุณเสริมคุณถึงอยากออกไปนอกประเทศอีกครั้งหนึ่ง คุณเสริมคุณต้องบอกนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้บอกช่วงต้นบ้างแล้ว ว่าเคยไปลงทุน
ฮะ
Light and Sound ที่กัมพูชา
ครับ
แล้วบริษัทแห่งนี้แหละ เป็นบริษัทที่กดดันรายได้กดรายได้มี แต่กดดันกำไรมาโดยตลอด เพราะว่าขาดทุนมาโดยตลอด กระทั่งต้องขายบริษัทไป
ครับ
แล้วก็ทำให้ ซี เอ็ม โอ กลับมามีกำไรครับ
แก้ข่าวแก้ข่าวแก้ข่าวว่า
ยังไง <laughs> ยังไง
คือที่เอ่อที่กิจการเราขึ้นลงใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เพราะว่ามันมีกิจการที่เราทำแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงสูง
อืม
แล้วเราก็เอ่ออาจจะระมัดระวังในความเสี่ยงนั้นไม่มากพอ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นบทเรียนหลายอย่าง
ครับ
ว่าเอ่อต่อไปเนี่ยเราก็คงจะมีความระมัดระวังในเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนมากขึ้นมาก
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจการที่เรามองว่าถ้าเป็นประเภท Light and Sound
อืม
นะฮะซึ่งเราวิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นกิจการที่เชื่อมโยงกับเรื่องของเอ่อคนผู้คนและ network ในท้องถิ่นมาก
อืม
กิจการประเภทนี้ต่อไปทาง ซี เอ็ม โอ ก็คงจะไม่ใช่ผู้ลงทุนหลัก
อ๋อ คือจะไม่ไปลงทุน Light and Sound
เอ่อคือหมายถึงว่า Light and Sound เนี่ยเป็นเป็นจุดแข็งของเรา
อ่า
ว่าเรามีความสามารถสูง
ครับ
ถ้าจะเทียบในอาเซียนก็สูงสุดแหละในอาเซียน
ครับ อืม
เอ่อแล้วก็มีประเทศที่เขาสนใจให้เราทำ
อืม
แต่ว่าแทนที่เราจะไปลงทุนหลัก
ครับ
แบบลงทุนหมดเลยอ่ะเหมือนเหมือนเอ่อ
อ๋อ จะเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
อังกอร์ เราคงจะลงทุนสักประมาณไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ไปรับจ้างทำ
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ผู้ลงทุนเอ่อ
อืมอืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงต้องเป็น local
อืม
ทั้งหมด
อ้าว
ซึ่งหลักการนี้ก็กำลังทำในหลายประเทศ
กำลังทำในหลายประเทศ
นะฮะ
เดี๋ยวต้องเล่าภาพก่อนว่า
ครับ
จะไปลุยอาเซียนเนี่ยครับ จะไปลุยยังไงครับ ทำไมเราถึงมีแนวคิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ก็เรื่องอาเซียนก็คงเป็นเรื่องที่ทุกคนก็ทราบดีว่ามันจะมีการรวมเขตเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งค่อนข้างที่จะ เอ่อ
ประชากรเนี่ยโอ้โฮ
เขาเขามาแล้วเขามาแล้ว
ครับ
คือคือเรายังไม่ทันไปเลย
<chuckles>
สิงคโปร์มั่งมาเลเวียดนาม
<laughs> นี่คือมาที่ไทยแล้ว
มาที่กรุงเทพนี้เลยครับ
ครับ
มาซัดกับเราเลยในกรุงเทพ แต่ว่าเนื่องจากว่าเอ่อของเรานี่มีความแข็งแกร่ง
โอ้ อืม
คือหมายถึงว่าอุตสาหกรรมด้านอีเวนต์ของประเทศไทยเนี่ย ผมใช้คำว่าแข็งแกร่งระดับโลก
อืม
คือดีที่สุดในอาเซียนอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาก็เขาก็ได้แค่ประทำลูกค้าของเขา
อืม
ในกรุงเทพ
อา
คือลูกค้าเขาเวลามากรุงเทพ
อาลูกค้าสัญชาติเขาแหละ อะสิงคโปร์มาก็
เออมากรุงเทพ
ถ้ามากรุงเทพ แล้วถ้าจะทำก็เป็นลูกค้าเขา ก็เอาทีมงาน
ฮะเขาเขามาถล่มเราไม่ได้
เอาอิเวนต์เขามาจัด อา ครับ
นะฮะถล่มเราไม่ได้ แต่ว่าทำให้เราได้คิดว่าเราควรจะไปถล่มเขาได้แล้ว
อืม <laughs>
<laughs> ไอ้พวกนี้ไม่สวยเปล่า <laughs> คือมัน <laughs> คือเพราะว่าเรามี
เออ คือมองว่ามันจุดประกายให้เราคิดว่า
ใช่
ทำไมเราไม่ออกไปรุกต่างประเทศบ้าง
ใช่ใช่
อืม
นะฮะเพราะว่าจริงๆเท่าที่ไปดูเนี่ยก็ได้ไป survey ตลาด แล้วก็ได้ไปได้ได้ไปได้ไปพบกับเอ่อ
อืม
potential partner ได้ไปพบกับ potential ลูกค้านะฮะในในหลายประเทศเนี่ย
ครับ
ในประเทศเหล่านี้นะฮะ
อืม
ก็ก็พบว่าเอ่อศักยภาพด้านอีเวนต์ของประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดในอาเซียน คือสิงคโปร์เนี่ยเอ่ออาจจะมีความดูแข็งแกร่งในแง่ของ convention หรือด้านด้าน ไมซ์
ครับ
แต่ว่าด้านอีเวนต์เนี่ยสิงคโปร์ไม่ได้เติบโตมาก
อืม
เพราะว่าจริงๆความสามารถด้านอีเวนต์เนี่ยมันพัฒนามาจาก local base หมายถึงว่าทำกับผู้บริโภคของคนประเทศนั้น
อืม ต้องดูพฤติกรรมผู้บริโภคด้วย เพราะว่าเราต้องการที่จะขายเขาด้วย
ฮะ
อืม
คือแต่สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศประเทศที่มีประชากรไม่เกินสองล้าน
อืม
ดังนั้นกิจกรรมมันเล็กกว่ากรุงเทพตั้งเยอะ
อืม
นั่นหมายความว่า
ความหลากหลายของคน ความหลากหลาย
ความหลากหลายของคนความคุ้มค่าของการจัดกิจกรรมการตลาดของเขาเนี่ยมันไม่มี
อืม ครับ
ผมไปดูกิจกรรมแบบสามร้อยตารางเมตรในห้างของเขาอะ
เป็นยังไงครับ?
แย่กว่าเราเยอะ เชื่อไม่เชื่อ มันแย่กว่าเราเยอะ
สิงคโปร์ที่บอกว่าเป็นเจ้าแห่ง
เจ้าแห่งทุกอย่าง
ทุกอย่างแห่งการกิจกรรมเทคโนโลยีทันสมัย
ฮะ เอออีเวนต์แป๊กอีเวนต์แป๊กนะ
<laughs> คุณ คุณเสริมคุณบอกเองนะ
เอ้ยผมพูดได้เลยอีเวนต์แป๊ก
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าไปดูใน
เออ
Suntec Convention Center เขาโอ้โห ดี
อ้ออ้อ
เพราะว่าเป็น International Convention
อ้อ
นะฮะมันก็มีจุดของมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าดูแบบ combination ที่มีทั้งความคิดสร้างสรรค์ของการจัดพวกปาร์ตี้อีเวนต์แล้วก็มีทั้งเรื่องของระบบงานบางอย่าง
อืม
แล้วก็เรื่องของการทำเขาเรียกว่าเอ่อ exhibition organizer เช่นพวกงานแฟร์อะไรพวกนี้
ครับ
ประเทศไทยดีสุด
อืม
ด้วยเหตุดังนี้เนี่ยเราคิดว่าเราควรจะเอาศักยภาพที่เรามีเนี่ย เอาไป export
อืม
นะฮะ export ออกไป
อ่ะ ส่งออกไปที่ต่างประเทศ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเราจะไปไปอย่างไร คุณเสริมคุณประกาศเลย เราจะไปลุยประเทศพม่า
ครับ
กัมพูชา เวียดนาม คำถามแรกที่ขึ้นอยู่ในหัวผม แล้วพวกเขาเหล่านั้นมีศักยภาพหรือว่ามีเม็ดเงินเพียงพอที่จะรองรับกับการจัดงานระดับมาตรฐานอย่าง ซี เอ็ม โอ ได้หรือคะ
ครับ ก็ขั้นแรกเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เราจะต้องวางเป็น representative ก่อน
อืม
คือหมายถึงว่าเป็น rep office นะฮะ เพราะว่ากลุ่มกลุ่มที่ใกล้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็มีประชากรถ้ารวมเวียดนามด้วยเนี่ยก็ประชากรเกือบจะ สองร้อยห้าสิบ ล้าน
อืม
ถูกไหมฮะ
คือพม่ากัมพูชาเวียดนามนี่รวมกัน สองร้อยห้าสิบล้าน
คือพม่าพม่าประเทศไทยและเวียดนามเนี่ยก็คนละประมาณ
อืม
เจ็ดสิบ
ครับ
ถูกไหมฮะก็ประมาณ
ครับ
สองร้อยสิบ
อืม
ส่วนกัมพูชากับลาวนะฮะ
อืม
ก็รวมกันก็จะใกล้ๆ สามร้อย ล้าน ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ
ครับผม อืม อืม อืม
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่สามารถที่จะใช้ network โดยตรงจากกรุงเทพมหานคร
อืม
เพราะว่าเส้นทางเอ่อเอ่อหมายถึงว่าถ้าลากเส้นนะฮะจากกรุงเทพไปที่เอ่อไส้ง่อน
อืม
อาจจะสั้นกว่าลากจากกรุงเทพไปสุไหงโกลก
อืม อ๋อ คือมันเป็นแนวขวาง
ใช่
เพราะฉะนั้น
แนวขวาง
คือเรามองว่า สามสี่ประเทศนี้เนี่ย
ฮะ
แค่ลากเส้นแค่นี้มันก็
ไปถึง
ความคุ้มค่ามันไปถึง
ไปถึง เพราะฉะนั้นโลจิสติกเนี่ย
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกรัฐบาลว่ารีบๆทำได้แล้ว ถนนตัดเนี่ย ตัดเป็นตารางเนี่ย
<laughs> เขากำลังเร่งอยู่
โอ้โห ไม่ทำมาทีอ่ะ
<laughs>
คือ คือแค่คิดเนี่ยผมว่าตัดถนนไปเนี่ยนะฮะ
เออ
แค่ร้านเซเว่นตามปั๊มน้ำมันที่เขาวิ่งผ่าน อะไรเศรษฐกิจก็ได้เยอะแยะแล้ว
อืม
ยังไม่ต้องพูดถึง
เออ
ซี เอ็ม โอ ที่จะขออาศัยถนน
เออ
วิ่งไปนะ
<laughs>
เอาของไปส่ง เอาของไปให้เช่า
อืม อืมไม่จำเป็นต้องเครื่องบินแล้ว
นะฮะ
เครื่องบินต้นทุนสูง ถ้าเกิดว่าถนนสร้างเสร็จ
ไม่จำเป็น จริงๆควรจะเป็นรถไฟด้วยซ้ำเพราะรถไฟเนี่ยต้นทุนมันต่ำกว่า
อ่า รางถูกกว่าอีก
อ่ารางมันถูกกว่า
ครับ อืม
นะฮะ เอ่อ ตรงนี้เป็น target group ตรงๆ ตรงๆที่ออกจากกรุงเทพ
ครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปจัดตั้ง organization ที่เป็นใหญ่โต
อืม
ในประเทศพวกนี้เลย
อืม
นี่แบบหนึ่ง นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เอ่อ consumer product ของไทยมีอิทธิพล
อืม
เพราะฉะนั้น consumer product ก็จะไปเติบโตในที่เหล่านั้น
อ๋อ หมายความว่าเออ
ลูกค้าเราก็ไปเราก็ต้องตามไป
หมายความว่าคุณเสริมคุณเห็นแล้วว่าลูกค้าไปแต่ละประเทศ ไปพม่า
ลูกค้าเขา request เลย
ไป เวียดนาม
<laughs> เขาถามว่า
กัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วลาวไปแล้ว
คุณคุณจะไปไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย คุณเสริมคุณจะไปไหมประเทศเราไปอย่างงี้ไปเปล่าใช่ไหมฮะ
อ๋อ เออเพราะฉะนั้นโอกาสมันได้
โอกาสมันได้
อืม
คือคือเขาอะเขาไปของเขาอยู่แล้วเขาไปขายปุ๋ยขาย
อืม
กระทิงแดงขายอะไรอยู่แล้ว
อ่าแล้วแต่ consumer product ของของเขาว่าจะเป็นอะไรสหพัฒน์กับมาม่านะฮะก็แล้วแต่
เขาก็ไป ก็ไปฮะมีไปอยู่แล้ว ฮะ
ครับซึ่งประเทศเหล่านี้ก็ต้องยอมรับนะเขาก็ใช้สินค้าแบรนด์ไทยเยอะเหมือนกัน
ฮะ มี image ที่ดี
อืม
สินค้าแบรนด์ไทยเนี่ยเอ่อมี image ที่ดีกว่าสินค้าจีน
อืม
ไม่ไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นอย่างนั้น
อืม อืมอ๋อจริงๆแล้วก็มันก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ไทยนี่ถ้าเกิดว่า
<laughs>
made in Thailand นี่มาเทียบกับ made in China นี่มันต่างกันเยอะ
ใช้ได้ ดีกว่า
<laughs> ครับณวันนี้ต่างกันเยอะที่คนมองกันนะฮะ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสแต่ทีนี้เวลาเราเข้าไปเราจะเข้าไปยังไงครับคือเราจะไปจัดแค่อีเวนต์หรือว่าจะมีการร่วมทุนกับใครอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
เราคงต้องมีต้องมี local partner เพราะว่าจริงๆแล้วการทำอีเวนต์ในประเทศพวกนี้มันต้องมี
อืม
license
ครับ
นะฮะมันต้องมีการขอ
อืม
ขออนุญาตอะไรต่างๆซึ่งซึ่งจริงๆความเข้าใจในเรื่องของเอ่อ local network ว่ามีความจำเป็นนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
local partner ในแต่ละประเทศก็คงจะต้องมี
อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าเอ่อก็อาจจะมีในระดับที่เป็น representative office
อืม
คือคือหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ว่าเม็ดเงินลงทุนต้องไปลงทุนมีอุปกรณ์เช่าที่นั่นหรืออะไรเยอะแยะ
ครับ
สามารถส่งตรงจากกรุงเทพได้
อืม
เพราะว่าอีกสามปีเนี่ยเขาก็ให้วิ่งเข้าไปแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าจะมีถนนให้วิ่งหรือเปล่าเท่านั้นเอง
คือคุณสมคุณบอกว่าเวลาเราลงทุนพวกนี้เนี่ยเราลงทุนเพื่ออาศัย connection
ครับ
เราจะไม่ไปลงทุนใหญ่ๆไม่ใช่เราจะเข้าไปถือหุ้นก็
อุตสาหกรรมหนักแบบเดิม ฮะไม่ใช่ เดี๋ยวผู้ผู้ชมเขาไม่เข้าใจอุตสาหกรรมหนักผมพูดเล่นนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไปลงทุนเหล็กไม่ใช่
<laughs> คือเหมือน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> คือที่ผ่านมาไปลงทุนใหญ่อะเอาว่าง่ายๆใช่แต่คราวนี้ไม่ใช่
ลงทุนใหญ่ใช้เงินหกสิบกว่าล้านไปลงทุนเลย ไม่ใช่
จะถือหุ้นไม่เกินสักเท่าไหร่ยังไงฮะ
สำสำสำหรับสามประเทศนี้ไม่ใช่สำหรับสามสี่ประเทศนี้ไม่ใช่
ครับ
สามสี่ประเทศนี้มันเป็นเหมือนไปตั้งเอเจนซี่เล็กๆถูกไหมฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็แล้วก็เราก็โหลดโหลดเทคโนโลยี
ครับ
โหลดอุปกรณ์
ครับอืม
ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งโหลดทีมงานที่เป็น run show เลย
อืม
ครีเอทีฟอะไรก็ Bangkok Base เป็นหลัก
อ๋อก็คือใช้คนในไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าทุกอย่างใช้ทรัพยากรในไทย
ครับ ครับ
หลายอย่าง แต่ว่าไปตั้งเหมือนกับว่า Headhunter สาขาที่เราไปวางไว้
เป็นเหมือนประสานงานสำนักงานประสานงาน
เท่านั้น สำนักงานประสานงาน
อ่าเหมือนสำนักงานประสานงานด้วยวิธีนี้เนี่ยเอ่อจึงไปสัมพันธ์กับเรื่องที่ว่าสำนักงานในกรุงเทพแล้วก็ขุมกำลังในกรุงเทพเนี่ยต้องรวมศูนย์ต้องจัดให้ดี
อืม อืม
มันก็เป็นที่มาของเอ่อ Bangkok Creative Playground
Bangkok Creative Playground ที่คุณเสริมคุณบอกว่าจะลงทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท
ครับ
ในพื้นที่ สิบสอง ไร่ จะเป็น
ครับ
Bangkok Creative Playground มันคืออะไรครับ
ครับ
แนวคิดนี้มันมันมายังไง มันคืออะไรสงสัยมาก
ครับแนวคิดนี้ก็คือว่าเอ่ออย่าง สำนักงานใหญ่ ซี เอ็ม โอ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในทาวน์อินทาวน์เรียกว่าทาวน์อินทาวน์
ครับ
นะฮะบางท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าแนะนำว่าทาวน์อินทาวน์เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นฮอลลีวูดของประเทศไทย
อา
เพราะว่าในโครงการทาวน์อินทาวน์เนี่ยมี production house คือหมายถึงว่าผลิตภาพยนตร์โฆษณา
เยอะมาก อืม
มีบริษัททำรายการทีวี
ครับ
มี organizer มีอะไรเยอะแยะนะฮะมากกว่า
ครับ
สองร้อย บริษัท
อืม
อยู่ในทาวน์อินทาวน์
ครับผม
Bangkok Creative Playground ก็เหมือนกับ High End ของทาวน์อินทาวน์แต่ว่าไปอยู่ในที่เดียวกัน
คือจะวางพื้นที่ไว้ในทาวน์อินทาวน์เนี่ยเหรอครับ?
อ่าไม่ฮะไม่ อันนี้อยู่ที่นวลจันทร์แต่คอนเซปต์มันก็คือว่ามีบริษัท
ยังไงครับ? อา
Organizer
อืม
ซึ่งของ ซี เอ็ม โอ แต่ว่ามันมีหลายแบรนด์นะฮะ
อืม
แล้วก็ในนั้นก็จะมีเอ่อ พี เอ็ม Center
ครับ
นะฮะมีเอ่อสตูดิโอให้เช่า
อืม
สำหรับถ่ายภาพยนตร์โฆษณานะฮะมีบริษัท ดี ไอ ที่ทำมัลติมีเดีย
อืม
แล้วก็มีไม่ได้มีเพียงอาจจะไม่ได้ไม่ได้เฉพาะที่เป็นกลุ่มบริษัทของ ซี เอ็ม โอ แต่ว่าเป็นเหมือน Production House ที่ทำงานด้าน Creative
อืม
มารวมอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
นะฮะแล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมแบบชั้นหนึ่งแบบที่คนทั่วทั้งอาเซียนอยากจะมาทำงานด้วยนะฮะ
อืม
เป็นหน้าร้านที่สวยงามใครมาดูแล้วป
คือ อืม
ิดการขายได้เลยประทับใจ
คือจะทำให้เป็น Hollywood
ครับจะทำให้เป็นพื้นที่ที่จะเรียกว่างั้นอีกเรียกว่าทำเหมือนกับเอ่อออฟฟิศ Google อย่างเงี้ย
อา
คือสวยๆแล้วก็แบบว่าส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์
อา อาสร้างแรงบันดาลใจ
สร้างแรงบันดาลใจได้ครับ
ให้เป็นแบบนั้น
ครับ
มองว่าสถานที่มีความสำคัญต่อแรงบันดาลใจ การสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์
มีมากเลยฮะสมมุติว่าเอ่อถ้าพิธีกรเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอีกแบบนึงนะ
<laughs> จะมีความ <chuckles> แรงบันดาลใจมากกว่านี้ <laughs> ครับ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะแบบเฮอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ๆ เออๆ
มันเกี่ยวนะ
เออๆ
อย่าง background ของฉากเวทีเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็เกี่ยวนะ
อา ชอา เกี่ยวข้องคือถ้าเกิดว่าไปเห็นอะไรที่มันไม่ใช่
เกี่ยวเกี่ยวมากเกี่ยวมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมหมายถึงว่าเป็นหน้าร้าน
กรอบเดิม ๆ มันจะทำ อืม
คือเหมือนกับว่าเราสร้างโชว์รูม
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับโรงงานผลิตเอ่อเอ่อโรงงานผลิตหลุยส์วิตตองที่เป็นอยู่ในโรงงานที่ไกลๆแล้วก็ต้องมามีหน้าร้านที่เอาไว้ขายของ
อืม อืม อืม
Bangkok Creative Playground เนี่ยก็คือการสร้างหน้าร้าน
อืม
ให้กับ ซี เอ็ม โอ Group
อืม
แล้วก็ผู้ที่เป็นพันธมิตร
ครับผม
นะฮะให้มารวมตัวกันแล้วทำไมเราต้องมีหน้าร้านแบบนี้เพราะเราจะขายคนทั้งอาเซียน
ใช่ อืม
นะฮะเราก็หวังว่าที่เนี่ยจะได้ต้อนรับนักธุรกิจจากประเทศลาว
อืม
ที่จะมาดู Presentation
อืม
ก่อนที่จะไปนำแสดงที่ประเทศลาว
อืม
เราก็หวังว่าจะมี ท่านรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะมาดู
อืม
Presentation บางอย่าง
อืม
เพื่อที่จะนำไปจัดแสดงที่ประเทศนั้นๆนะฮะ
อืม คือจะได้เห็นภาพว่าประเทศไทยนี่ใช้ได้
เพราะมันมันมีศูนย์ทดสอบด้วยฮะ
เยี่ยมเลยซีเอ็มโอ อ่า ใช้ได้
ฮะ
ให้เห็นภาพเหล่านี้ ซึ่งมันจะคุ้มค่า จะทำให้เราได้งานในอนาคต
ใช่ครับ
อย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ
ครับ รายได้ลงทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท มัน มันสูงเกินไปหรือเปล่า สำหรับบริษัทของเราที่กำไรปีหนึ่งก็ อ่ะ ผมก็
เจ็ดแปดสิบล้าน
บอกกำไรไว้นะเจ็ดสิบ ล้าน ผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวขาดทุนบ้างเดี๋ยวกำไรบ้าง
เอ้ย
อันนี้ก็กำไรเยอะ เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน <chuckles> แต่ผมกำลังที่จะถามว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ยโอกาสการคืนทุนเป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่สูงหรอกครับ เอ้ยไม่ไม่ไม่เลยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าเราขายตึกเดิมนะฮะตึกในทาวน์อินทาวน์ของเราเนี่ยสามหลังนะฮะ
มันจะเป็นยังไงฮะ อืม อืม ครับ
เอ่อสามหลังเราก็คิดว่าคงจะได้สักประมาณเจ็ดสิบล้าน
อืม
เราก็เอาเจ็ดสิบล้านไป
ครับ อืม ครับ
ไปสร้างคือเราเราไม่ได้ใช้เงินสดเยอะแยะ
คือมี ครับ คือมีคำถามอย่างนี้ครับ ที่ผ่านมาก็จะมีหลายบริษัทนะครับ อย่างต้องบอกไป เนชั่น ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างที่เขาถูกกดดันด้วยการไปสร้างตึก
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้กำไรของเขาเนี่ย โอ้โห ลดลงมาก เพราะไม่ต้องจ่ายเรื่องของดอกเบี้ย
ค่าเสื่อมฮะ
ค่าเสื่อม ค่าดอกเบี้ย ซี เอ็ม โอ จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ก็คงคงไม่เป็นอย่างนั้นมากหรอกฮะเหตุผลก็คือว่าตึกมันมีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเราขายตึกทาวน์อินทาวน์ซึ่งมันขายได้ราคาดี
อืม
ไปอยู่ที่ไกลนิดนึง
ครับ
แล้วก็สร้างตึกสวยขึ้นหน่อย
อืม
นะฮะแล้วก็เพิ่มพื้นที่มากขึ้นที่จะสามารถที่จะมีรายได้เพิ่ม
อืม ครับ
อย่างกรณีอย่างสตูดิโอสำหรับการถ่ายโฆษณาเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้ลงทุนเองคือเราใช้ที่ดินที่เรามี
ให้คนอื่นเช่า
แล้วก็ลงทุนร่วมกับคนอื่น
อืม
ให้เขามาสร้างสตูดิโอ
ครับ
แล้วก็เก็บค่าเช่าร่วมหมายถึงว่าเก็บค่าเช่าสตูดิโอร่วม
อืม อืม
นะเราก็มีวิธีอันหลากหลายเพื่อที่จะไม่ตกอยู่ในบ่วงของการลงทุนในสิ่งที่ก่อให้เกิดรายได้น้อย
ครับผมวิธีการหารายได้ก็จะคล้ายๆกับ
ครับ
จะคล้ายๆกับ Office Building ทั่วไป หรือเปล่าฮะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วพื้นที่เนี่ยมันใช้โดยบริษัทในเครือเรา
อ๋อ ใช้โดยบริษัทในเครือ
นะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
คือผมหมายถึงว่าจริงๆแล้ว ซี เอ็ม ซี เอ็ม โอ สำนักงานใหญ่ ดี ไอ เนี่ยเขาก็มีตึกของเขาอยู่แล้วเพียงแต่พูดง่ายๆคือย้ายไปอ่ะ
ครับอืม
ย้ายไปก็ขายนี้ไป
อ่ะ แต่ก็คือย้ายไปคือได้เงินมาแล้วเจ็ดสิบล้าน
แต่ว่าต้องต้องใช่ใช่
ก็เอาไป เอาไปลงทุนตรงนั้น ก็เพิ่มอีกแค่ประมาณสัก สามสิบ ล้าน
สามสี่สิบล้าน
ซึ่งก็
ไม่ได้เยอะหรอกฮะ
ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสมคุณมองว่าจะไม่เป็น
แต่ว่าเวลาไปลงทุนเลยต้องบอกไงฮะลงทุนร้อยกว่าล้าน
อืม อืม จะไม่เป็นปัจจัยที่กดดัน
จริงๆขออนุมัติขออนุมัติไปร้อยสามสิบล้าน
อ๋อ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรอฮะ
ครับ
ครับผม ยืนยันว่าจะไม่เป็นปัจจัยที่มากดดันกำไรของ ซี เอ็ม โอ
ไม่เป็นเลยฮะ และจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยมีความเชื่อถือ
อืม
และถ้าต้องเลือกระหว่างบริษัทไทย สาม บริษัทเนี่ย ซี เอ็ม โอ จะเป็น first choice
อืม เรามองกันถึงขนาดนั้นนะครับทีนี้เรามาสู่เรื่องของกำไรเราบ้าง
ครับ ฮะ
ถ้าเปรียบกำไรของเราเป็นหุ้นก็ต้องบอกว่าผันผวนเหลือเกิน
ครับ
เป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะผันผวนมาก เพราะว่ากำไรของเราเนี่ย เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง มีโอกาสไหมครับที่จะทำให้กำไรของเราเนี่ยเสถียรให้มากกว่านี้ หรือว่าเติบโตไปโดยตลอด คือเวลานักลงทุนเวลาจะวัดกำไรเนี่ยเขาก็ต้องดูย้อนหลังกลับไป หรือว่า forecast ข้างหน้า ทีนี้ภาพของ ซี เอ็ม โอ เนี่ยเป็นการวัดที่ยากมาก
ครับ ฮะ
คุณเสริมคุณจะมีทริคแนะนำนักลงทุนอย่างไร หรือว่าจะบอกว่ามันจะมีโอกาสที่จะกำไรจะเสถียร
จริงๆมันเป็นเป้าหมายของทาง ซี เอ็ม โอ ที่จะให้มีความเสถียร
อืม
มากขึ้น ก็คือว่าเป้าหมายก็คือว่าปันผลทุกปี เป้าหมายรูปธรรมนะฮะ
ครับครับครับ
คือก็คือปันผลทุกปี
อ่าดูกันเป็นปีเลย
เอ่อเป้า
ว่าเป็นยังไง
ปันผลทุกปีก็แปลว่าต้องกำไรทุกปี
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็แล้วก็อันที่สองก็คือว่าพยายามที่จะมีงานประเภทที่เป็นประจำ
อืม
นะฮะ ซึ่งปัจจุบันสัดส่วนรายได้ที่เป็นงานประจำ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงทางการเมืองน้ำท่วมอะไรใหญ่ๆนะฮะ สัดส่วนที่เป็นรายได้ประจำเนี่ยจะประมาณอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เช่น
อืม ก็ถือว่า
การเช่นการ ที่เรามี market share ในมันงาน Motor Show
อืม
Motor Expo อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลา ห้า ปี
อืม
นะฮะมี market share สูงนะฮะ แต่ว่าอย่างอย่างปีนี้สูงสุด
ครับ
ในแง่ของของอุปกรณ์เช่า
อืม
นะฮะ ก็เหมือนกับว่าจะมีรายได้จากอุปกรณ์เช่าเนี่ยเฉพาะตัวอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยประมาณ หกสิบ ล้าน
ครับ
เฉพาะเฉพาะงานเช่า
อืม
ซึ่งงานเช่าทั้งหมดมีมีสองร้อยกว่าล้าน
ครับ
นะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการพยายามที่จะ มีรายได้คงที่
ครับ
แล้วก็การเข้าไปอยู่ในการ supply ให้กับธุรกิจทางด้านรายการโทรทัศน์
อืม
คือโทรทัศน์เนี่ยเขาเขาโปรแกรมหนึ่งเขาทำเป็นปี เพราะฉะนั้นพอมีรายได้ปุ๊บมันก็มีรายได้ทุกเดือน
อืม
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความพยายามที่จะให้มีรายได้คงที่
ครับ
นะฮะ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็พยายามที่จะกระจายความเสี่ยงในการที่จะไปอยู่ในทั้งอุตสาหกรรมไมซ์อุตสาหกรรมจัด event marketing
อืม
อุตสาหกรรมทำพิพิธภัณฑ์ ทำพิพิธภัณฑ์นี้จะเป็นระยะยาวนิดหนึ่ง เพราะงานจะได้ล่วงหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นรายได้เหล่านี้จะค่อยๆเกลี่ยให้เกิดความเสถียรขึ้น
อืม อืม
นะฮะ ก็เชื่อว่าระยะยาวเนี่ยจะทำให้รายได้และผลกำไรของ ซี เอ็ม โอ เนี่ยไม่ค่อยแกว่ง
ครับผม
อย่างในอดีตครับ
อ่ะ แต่คุณเสริมคุณมั่นใจว่าอีก สาม ปีข้างหน้า ปีนี้ หนึ่งพัน ล้านบาทนี่แน่นอนไหมฮะ
หนึ่งพันล้านบาทเป็นความเป็นความตั้งใจครับ
น่าจะได้ รายได้ ครับ
พูดแน่นอนเดี๋ยวผิดกฎหมายนะ
<laughs> เป็นความตั้งใจและโอกาสที่มันจะได้
ครับ
มีไหมฮะ เพราะว่าครึ่งปีไม่ใช่ครึ่งปีสิ
ก็
แค่ไตรมาสแรกก็ ห้าร้อยเก้า ล้านบาทเข้าไปแล้ว
ครับ ก็คงน่าจะอยู่ในวิสัยที่จะเป็นไปตามเป้าครับ
ครับผม ไตรมาสสองจะเป็นยังไงฮะ
ไตรมาสสอง เท่าที่ดูตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะดีกว่าไตรมาสสองของปีที่แล้ว
อืม เพราะว่า
ก็เพราะว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ เอ่อ ถึงตอนนี้อาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับยุโรป แต่การฟื้นตัวทั่วไปของภาค real sector ของ ของประเทศไทยก็เป็นไปโดยดีนะฮะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรายได้เสริมมาจากสินค้าและบริการหลายอย่าง
อืม
ที่ ที่พ้นจากภาวะน้ำท่วมในปลายปีที่แล้ว แล้วเขาต้องปรับตัว
ครับผม อืม
ปรับตัวแบบบางทีเหมือนโรงงานเขาปิดไปอ่ะ
อ่า
ตอนนี้โรงงานเขาก็เริ่มเปิด เปิด เปิดขึ้นมา
ต้องมีการโหมแบรนด์
ต้องมีการโหมแบรนด์ ต้องมีการเหมือน รี รีอิมเมจ หรือบุกบุกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้กลับมาสู่ตลาด
อ่า นั่นคือเห็นภาพไว้แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบปีที่แล้ว
เห็น
ไตรมาสสองปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าไตรมาสสองปีที่แล้วแย่มาก จากสึนามิด้วย
ครับ
แล้วก็ปัญหาเรื่องของการเมืองที่อยู่ในช่วงของการเลือกตั้งก็จัดอีเวนต์ได้ค่อนข้างที่จะน้อยด้วย
ใช่ครับ
ก็จะมาผสมกัน
ฮะ
ทำให้ฐานปีที่แล้วที่ต่ำลงมาผสมผสานกับรายได้ปีนี้
ทำให้
แต่ละคนที่จะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าบู๊ตลาดมากขึ้น ก็จะทำให้ไตรมาสสองดูดีกว่าเดิม
ครับ ก็ ก็ต้องกลับมาทำตลาดมากขึ้นนะฮะ มาสู้ กลับมาสู้กัน
ครับผม
นะฮะ ตอนแรกๆเขาบอกว่ารีบๆใช้เงิน
ซึ่ง อืม
พอเดี๋ยวน้ำท่วมเราไม่รู้ได้ใช้เปล่า
<laughs> เออ
คงไม่อย่างนั้นหรอกคงมี
ครับ
มีบางคนที่เป็นอย่างนั้น เขาถึงพูดอย่างนั้น
ผมกำลังห่วงว่าไตรมาสสองเราจะกลับมาขาดทุนอีกหรือเปล่า อันนั้นคงเป็นไปได้ยาก
ไตรมาสสองจะกลับมาขาดทุนอีกหรือเปล่า คือจริงๆปีที่แล้วมันขาดทุนอยู่นะฮะ ไตรมาสสอง
ใช่ฮะ
นะฮะ เอ่อ ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
นะฮะมันใกล้ๆเฉียดๆยังยังไม่สามารถทราบได้
ครับครับ ก็ต้องดูว่าเราจะรับรู้รายได้ได้เมื่อไหร่อย่างไร ถ้าเกิดว่าไปเฉียด
ครับ ครับ
รับรู้รายได้ได้ไตรมาสสามก็จะ
คือแนวโน้มของไตรมาสสองเนี่ยน่าจะนิวทรัล
นะอืม
น่าจะ
คงที่
คงที่
ไม่ได้หวือหวาแต่อย่างใด
ครับ ไม่หวือหวา
นะฮะ หลังจากเจอไตรมาสสี่ปีที่แล้วกับไตรมาสหนึ่งปีนี้
ครับ
หวือหวาเหลือเกินนะครับ
ฮะ
อ่ะ นี่ก็คือทางเดินของ ซี เอ็ม โอ มั่นใจว่าทั้งหมดเนี้ยที่เราคุยกันมาจะทำให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือว่าอีก สาม ปีข้างหน้า ข้างหน้านับรวมปีนี้นะฮะ
ครับ
รายได้ถึง สองพัน ล้านบาทได้
เชื่อมั่นครับว่า เอ่อ อีก สาม ปีข้างหน้าน่าจะไปถึง สองพัน ล้าน แล้วก็ เอ่อ รายได้ในนอกประเทศไทย
อืม
นะฮะ น่าจะอยู่ในระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่ร้อย ล้าน
วันนี้เท่าไหร่ฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ไม่ถึง
วันนี้
ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
วันนี้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์แต่จะขึ้นไป
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ร้อย ล้าน
ครับ
มั่นใจเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราคาดเดาเอง
ครับ
เราไปตามลูกค้าด้วย เราแพลนไว้แล้วด้วย
ครับ มันมี สอง ส่วนนะฮะ ส่วนหนึ่งก็คือตามลูกค้าเราไปทำงาน
ครับ
นะฮะ ซึ่งลูกค้าเราเนี่ยก็ตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้น
อืม
มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในปีนี้
ครับ
นะฮะ คือคนไทยเนี่ยเป็นประเภท เอ่อ รู้สึกช้า คือความรู้สึกช้า
ครับ
แต่พอรู้สึกแล้วเร็วนะฮะรู้สึกแล้วเอ้ยมันต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาสู่นี้
ครับ อืม
นะฮะเราก็คงเป็นประเภทเดียวกัน <laughs> คือบางทีทำเร็วเกินไปเขาไม่ไปอะฮะ
<laughs> เออ เออ ต้องดูจังหวะด้วย
แต่ถ้าเขาจะไปแล้วเราทำมันโอเคนะฮะ
อืมนะฮะ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่งานที่เขาอยู่ในประเทศนั้นเลย
อืม
คือลูกค้าก็อยู่ในประเทศนั้นเลย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เราให้ความสนใจ
อืม
ซึ่งก็คือตลาด Light and Sound ที่อยู่ในประเทศต่างๆนะฮะซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของการที่เราไปหา
ครับ
investor ในประเทศนั้น
อืม ครับ
คือวิธีการของเราเนี่ยเราไม่ได้ว่าไปไปทำเอง
ครับ
แต่เราไปหา investor
อืม
แล้วก็ไปทำ feas ให้เขาดูว่าอย่างนี้อย่างนี้เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเอ่อที่อังกอร์วัดเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้ขาดทุนโดยตรงคือหมายถึงว่าเราเราปล่อยเงินกู้จากบริษัทแม่ไปที่บริษัทบายน
อืม
ซี เอ็ม
ใช่ครับ
แล้วก็มันก็เป็นลักษณะการลงทุนด้าน Image เพราะตามแผนธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสี่ปี
อืม
ที่จะ break even
ครับ
และถัดจากปีที่สี่ถึงกำไร
อืม ๆ
ปรากฏว่าพิษการเมืองระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชา
ครับ
ที่มีการรบกันมีปิดพรมแดนมีเยอะแยะนะฮะ
อืมอืม
เลยปิดบริษัทเราไปด้วยคือคือผมก็บอกว่าเออคุณอย่าไปปิดบริษัทเรา
ก็ <laughs> อ้อ ๆๆๆ ครับ
เดี๋ยวกลับมาทำใหม่ได้เงินกู้ก็ค้างไว้
อืม ๆ อืม
ถูกไหมฮะเพราะมันเป็นการลงทุน
ครับ
long investment
อืม
เขากลัวฝ่ายค้านเขา
อืม
เขาปิดบริษัทหนีเลยเขาส่งใบมาให้ผมเซ็นปิดบริษัท
อืม <laughs>
มันก็เลยกลายเป็น
เหตุสุดวิสัย
เออจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนในธุรกิจประเภทนี้เนี่ยผมเลยเรียนรู้ไงฮะว่าการลงทุนในในสถานที่ที่เป็นโบราณสถานของประเทศนั้นๆจะต้องให้ major investor เป็น local
อืม จะได้ไม่เกิดการปิดบริษัทหรือว่า
ใช่ไม่ใช่เกิดการอย่างนี้
หนีไป ไม่ใช่แค่ถือหุ้นส่วนน้อย
ใช่ใช่
เขาก็ไปง่าย
เออถ้าปิดเขาปิดไปแล้วกันงั้น
เราก็แย่ นี่คือ นี่คือประสบการณ์ที่เราเจอมา
<laughs> ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มา
และเราพร้อมที่จะก้าวไปสู่ AEC ในอนาคต เสียดายนะฮะ ที่คุณเสริมคุณบอกว่าแค่ สองพัน ล้านถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือแค่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่รายได้ สองพัน ล้านเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นรายได้ที่สูง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เปิด AEC กันอย่างชัดเจนจริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมารวมกัน ซี แอล เอ็ม วี ก็คัมพูเดีย ลาว เมียนมา แล้วก็เวียดนามนะครับ เราไม่เห็นภาพว่าหลังเปิดแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ผมไม่มั่นใจว่ามันจะก้าวขึ้นขนาดไหนอย่างไรนะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ สองพัน ล้าน เดี๋ยวมาคุยกันต่อแน่นอนนะว่า
ครับ ยังอยู่ป่ะยังอยู่นี่ป่ะ
สองพัน ยังอยู่ ยังอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
<laughs>
จากนี้ไปหรือว่าเราเห็นภาพชัดเจนเมื่อไหร่ เราก็จะมาคุยกันนะครับว่าภาพของ ซี เอ็ม โอ จะก้าวโกไปสู่อินเตอร์ในภูมิภาคตรงนี้เนี่ย
ครับ
สามร้อย กว่าล้านคนได้แค่ไหนครับวันนี้ชัดเจนครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือหาเรื่องคุยครับกับหนึ่งบริษัทครับที่เขาประกาศมาเลยนะครับว่าเขาจะโตอย่างแรงอย่างก้าวกระโดดด้วยแผนต่างๆที่เขาทำครับ ฟังดูแล้วแน่นอนครับมันดูโอเวอร์สมชื่อกับการเป็นบริษัท Organizer ที่ทำให้เห็นภาพนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพมันดูดีสวยหรูนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับคุณผู้ชมครับลองเข้าไปดูครับ ดูจริงๆดูแนวคิดของเขานะครับวันนี้ถามมาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูโอกาสการเติบโตดูการ ควบคุมปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายนะครับที่คุณเสริมคุณบอกมาทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพชัดเจนครับว่า ซี เอ็ม โอ ในยุคใหม่ที่จะก้าวไปสู่อาเซียนเนี่ยเป็นอย่างไร หาเรื่องคุยวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ